มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ถ่ายแล้ว
มาแล้ว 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 มาแล้ว
ไฟเปิดข้างเดียว
เหรอ ไฟเลี้ยว
ถอยรถฮะ
ไฟเลี้ยว อ่ะ ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว ถ่ายไหม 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 อู้ เจอแล้ว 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 มันอ้อน มันอ้อน นี่ นี่
แมว
หัวมันนี่ หัวมันนี่ เจอแล้ว มันอ้อน มันแซงครับ มันแซงครับ หัวใหญ่ๆ เลยครับ มันแซงหัวใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ย ขุดตั้งนาน
โอ้โห กว่า
พี่ เอา ก็พี่ดิ้นไง มันก็เสือกกระสนไง ไป ไปเดินไปเลย ไป เดินไปเลย
แต่ว่าหนูวิ่ง
พาหลานๆ ไปหาขุดมันนะครับ พาหลานๆ ไปหาขุดมัน หลานช่วยขนฟางนะครับผม ช่วยขนมัดฟาง
เบามากเลยอ่ะ
ไป ไปเลย ไปเลย ไปขุดมันกัน พาพี่ไปขุดมันกันเนาะ ไปขุดมันกัน ไปเดินไปขุดมันกัน
กำลังย่างไปแบบสบาย
ไปขุดมันกัน พอละ พอละ ดู ใช่เครือมันอ้อนหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะใช่นะ เครือมันอ้อนใช่ไหมนี่ แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะ ลำต้นของมัน มันอยู่ตรงไหนอะ เหง้ามันน่ะ เหง้ามันอยู่ตรงไหน โอ้ น่าจะใช่เนาะ เอ้า น่าจะใช่ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวไปดูสิ อุ้ย อุ้ย ขาด นี่ขาด นี่ขาด เมียว
เอ๊ะ
ขาดแล้วอ่ะ
แมว
ขาดแล้วอ่ะ
ขาดแล้ว
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ อุ้ย ดินแข็งมาก
เอ้า มันก็ไม่ใช่ดินดำนะ มันเป็นดินขาว มันก็แข็งไปดี
ใช่ ทำไมดินมันแข็งจังเลยล่ะ
ไม่รู้
หันมาเลยนะ ยิ้ม ยิ้ม
แมว
ไม่เห็นมันเลย
ไม่เห็นอะไร
เห็นมัน
ถ้าขุดเป็นนะ
แต่หนู
อยู่ตรงไหนมัน อุ๊ย อันนี้หรือเปล่าเลย อุ๊ย
อะไร
ดินมันอ่อนนะ
โอ้โห
อยู่ตรงไหนไม่รู้มัน หาไม่เจอ
แม่
อุ้ย เกือบเหยียบ เกือบสับตีน
มัน ลุงเกือบสับ
อุ้ย หาไม่เจอ หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ลุงเห็นเมื่อกี้ที่มาดูซัก
เหรอ
โอ้โห ตอนหนูเคยเห็นหำพี่ภูด้วย
อยู่ไหนแล้วหัวมันเนี่ย ก็เห็นแล้วเหรอ
ใช่
เป็นยังไงหำพี่ภู
มีโคตรเหม็นเลย
เหม็นไหมหนู
โย่ วัตถุที
ทำไมมันเหม็นล่ะหนู
เอ้าก็
ก้มตดใส่หน้ามาพิง
เหรอ
ใช่
ตด ตดหำปะเหรอเนี่ย
เหรอ ก็เห็นด้วยเหรอหำพี่ภู
ใช่
พิงไม่เห็นหรอก
เป็นยังไงหำพี่ภู
กำลังเยี่ยมอยู่ฝัด ในห้องน้ำ
เหรอ
แล้วหนูก็แอบส่อง
เหรอ
แล้วหนูก็เคยเห็นพี่ภู
อาบน้ำ
พี่ภูอาบน้ำ
เหรอ
ใช่
เคยเห็นหำด้วยเหรอ
ใช่
เป็นยังไงหำพี่ภู เป็นยังไงเหรอ
เออ ก็
มันเป็นแบบไหน
พิงหันมา ยิ้ม
แมว
มันเป็นยังไงเหรอ อุ้ย
ก็
ป้าอันนี้ไม่ขาด
ก็เป็นแบบ เหมือนหำลุงอ่ะ
ไม่รู้สิลุงไม่รู้เป็นเหมือนกันหรือเปล่า ไม่รู้เป็นเหมือนกันหรือเปล่าใช่อันนี้ไม่
แต่ว่าลุงแต่ว่าหำพี่ภูสับ
ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ
ลุงตอนนั้นใช่ไหมอ่ะ
อ๋อหล่นลงมานะนั่งดีๆ
เกือบตก โอ้ย
นี่เจอแล้ว นี่เจอเง่าแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ใช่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 
ระวังมันตกน้ำนะ
อ่ะถ่ายลุง
ใช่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 
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามาทำอะไรคะ
มากับลุงจ้า
มากับลุงมาทำอะไรคะ
เดิน
มาทำอะไรคะ
ไม่ขุดจ้า
ขุดอะไรเหรอ
มัน มัน
ไม่รู้
ไม่รู้
ขุดมัน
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 ลุงเคยเห็น ลุงเคยเห็นเขียดไหมอ่ะ
ฮะ
ลุงเคยเห็นเขียดไหมอ่ะ
เขียดเหรอ
ใช่
เห็นสิตอนหน้าร้อนลุงก็ไปก้านเขียดไง
อ้าว
หน้าหนาวมันไม่มีเหรอ
มันไม่มีเก็บไม่ออก
หน้าหนาวลุงจะชวนใคร
มันจะออกหน้าร้อน
หน้าร้อนลุงจะชวนใครไป
ก็ไปกับแม่อ้อยไงไปกับแม่อ้อยกับ น้าปอไง
ไปด้วย
ทำไมไม่ไปกับย่าพินล่ะ
โอ้ยยาผินไปไม่ไหว
เดี๋ยวล้ม
ยาผินแก่แล้ว อุ้ยยังไงอ่อน
อ้าวแล้วลุงก็ยังแก่ด้วยนะ
ๆลุงก็ต้องแก่สิ
แม่ก็ยังละแก่ละ
ใช่แก่มันทุกคนแก่หมด ไม่ว่าแต่ว่าตายก่อน
เด็กน้อยแก่ไม่ได้
เด็กน้อยก็ต้องโตก่อนไง เด็กน้อยก็ต้องโตก่อน
งั้นเหรอ โอ้โห
อ๋ออย่า
อุ้ยเจอแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ โอ้เจอแล้วเจอมันแล้ว โอ้ยเจอมันแล้วเจอมันแล้ว
ว้ายคุมไหน
เจอมันแล้วอย่าเพิ่งลงมา เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวพากันกิ้งลงน้ำ
พี่วูอยากลงไปเดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวลงกิ้งลงน้ำ ใช่
น้ำนี้โคตรไม่ลึกเลยนะ
โอ้ยลึกอยู่ตรงนี้น่ะ
ฮะ
ลึกมาก
เออจริง
เออตรงนี้เราตึกปลาไง นี่เราตึกปลาไง อุ้ยนี่ไงนี่ไง
เจอน้ำยัง
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
มาดูจะได้มันใหญ่หรือ เฮ้ย
เอ้ามันหัก
อ้าว
เอามาเลย
เดี๋ยวเอาปลูกนี่ไว้ปลูก เดี๋ยวนี้ไว้ปลูก
อันนี้ไว้ปลูก
ใช่
โอ้โหตรงนี้น่ากลัวจังอ่ะ
มันจะมีหนามนะ
ลุงหนูคิดว่าตรงนี้น่ากลัว
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยมันอ้อน อ๋อนี่ไงมันอ้อน
มันอ้อน
ใช่ใช่มันอ้อน ที่เขาเรียกว่ามันแซงไง ใช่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 นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว เอาปิดปิดปิด
อุ้ยเจอแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โอ้เจอแล้วเจอมันแล้ว เจอมันแล้วเจอมันแล้ว โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มันอ้อนมันอ้อนนี่นี่ หัวมันนี่หัวมันนี่เจอแล้วมันอ้อน โอ้ยโอเคโอเคโอเค โอเคโอเค โอเคโอเค
ดูครับคนใกล้จะตกน้ำแล้ว
ผมใกล้จะตกน้ำแล้วครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า หลานก็ให้กำลังใจ
จ้าไม่ต้องให้ใจค่อยกล้า
ไหนวะ
นะฮะ
เจอแล้วเจอแล้ว
พี่บู
เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่เป็นไร
เต็กเนาะ
เนี่ยครับเจอยังไม่เห็นเลย
มันสับหรือเปล่า
ฮะ
สับหรือเปล่าไม่รู้ว้าสับแล้ว สับหัวแล้ว สับหัวมันแล้ว
สับหัวมันแล้ว
ใช่ โอ้นี่ติด
ทุงทุงชาฮูลา
ภาษาอะไรทุงทุงซาฮูลา
ลุงระวังงูด้วยนะ
โอ้ยสับแล้ว
ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ครับ
งูอยู่ในน้ำ
สับแล้ว
ใหญ่มากเลย
สับแล้ว สับแล้ว
ไหนสับแล้วเจอไหมครับ
สับแล้ว นี่ไงสับแล้วอุ้ย
อันเดออันเดอ
เละเลย
ลุง เคยเห็นงูอยู่ในน้ำไหมอ่ะ เคยเห็นงูอยู่ในน้ำไหม
เคย
หนูก็เคย
เคยไง
หนูเคยไปเรียนคอมอ่ะที่เรียนหนู
เมะมาหรือเปล่านะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เมะเหรอ
เออ เมะมาจะมาทำอะไร
ก็มาดูพวกเราไง มาดูพวกเราไง
นะครับ
มันอยู่ตรงไหนมันนะ หามันไม่
ดูครับ
กำลังดูสด
โอ้ ดูอะไรก็ได้
ฮะ ดูบอล แต่เน็ตไม่มีใช่ไหม
หนูจะดูบอลแต่ลุงมาหา มานั่งเด็กขายแล้ว
เจอต้นมันแล้วนะครับ มาถ่าย ถ่ายด้วย ถ่ายวิดีโอ
นี่ถ่ายอยู่
ไหนละหัวมัน นี่ไงหัว อุ๊ย อุ๊ย
แม่อยู่บ้านนะ อยากกลับบ้านแล้ว
เห็นมอเตอร์ไซค์อยู่
อยากกลับบ้าน
กลับไปหาอ้อนแม่เหรอ
ไม่ กลับไปทำว่าว
ทำว่าวเหรอ ทำที่ไหนอะ
ที่บ้านเพื่อน
เหรอ ฮะ
ตอนกลับ
อุ๊ย น้ำ น้ำ
ตอนลุงกลับ กลับด้วยได้ไหม
กลับกับลุงเหรอ
ใช่
บ้านคนไหนอะ
บ้าน ไปส่งที่บ้านแม่
เหรอ เดี๋ยวเราจะไปเล่น ไปทำว่าวที่บ้านใครอะ
บ้านเพื่อน
เพื่อนคนไหนอะ
กอง เอ้ย ไม่ใช่ เพื่อนนนท์
อยู่ตรงไหนนนท์
นนท์อยู่บ้านเตอร์
อ๋อ นนท์
นนท์
นนท์ไอ้นุ่นน่ะเหรอ อุ๊ย ขุดเจอหนามแล้ว เจอหนามแล้ว อุ๊ย ไหนล่ะหนาม ไหนล่ะ ไหน ถ่ายอีก ถ่ายอีก เจอหนามแล้ว เจอหนามแต่ไม่เจอหัวมัน มันจะอยู่ลึกนะ เจอหนามแล้ว ไหนหัวมันอยู่ไหนอะ หาหัวมันไม่เจอเลย มีแต่เหง้า มีแต่เหง้า แต่ว่าหัวอยู่ไหนไม่รู้
ไหนดูหน่อยสิ
ระวังกลิ้งลงมานะลูกนะ ระวังกลิ้งลงน้ำนะ ไม่มีใครช่วยนะ
ลุงก็กลิ้ง พี่ลุงก็กลิ้งไง
ลุงไม่เอาหรอก ลุงไม่กลิ้งหรอก
ไม่กลิ้งหรอก
หนูให้หนูกลิ้งคนเดียว
เห็นไหมเนี่ย
อุ๊ย อุ๊ย นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว นี่ไง มาแล้ว นี่ไง อุ๊ย หนาม หนามมาแล้ว
โอ้โห ครับทุกคน
นี่ไง
อุ๊ย อุ๊ย จริงๆ ด้วยอ่ะ
จริงๆ ด้วยเนาะ
อือฮึ
หนาม หนาม อุ๊ย มีหนามด้วย นี่ไง หนาม หนามของเขาเห็นไหมเนี่ย
อือฮึ
มันอ้อน บ้านเรียกว่ามันอ้อน
ลุงจะเอาไปกินที่ไหน
มันหักครึ่งหนึ่ง
ลุงจะเอาไปกินเหรอ
ใส่ทางนี้ เดี๋ยวขุด ได้แล้ว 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 เดี๋ยวแล้ว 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 นี่ไง นี่ไง มันอ้อนหรือมันแซง
มันแอน
มันแซงหรือมันอ้อน มันแซงหรือมันอ้อน นี่ขุดแล้วก็ต้องถมนะครับ เพราะว่านี่เป็นคันเหมืองนะครับ เราขุดเสร็จแล้วก็ต้องถมนะครับ
มันมีเจ้าที่ด้วย
ใช่ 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 มีเจ้าที่ด้วยตรงนี้ เราต้องถมนะ ขุดเสร็จแล้วก็ต้องถม อ่ะ ปิด ปิด
ฮะ
อุ๊ย ได้แล้ว ได้อีกแล้ว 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 มันแซง มันแซง
โอ้ ว่าภาษาอีสานอีก
มันแซง ได้อีกแล้ว อ่ะ ปิด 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 นี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันแซง มันแซง ดูครับหนาม ลักษณะของเขาก็คือจะมีหนามเต็มเลยนะครับ อุ๊ย อุ๊ย หนาม หนาม อุ๊ย นี่หนาม
โอ้
นี่แหละครับผม
ลุงส่งมาให้พี่หนู พี่ส่งมาให้หนู
ไม่
เดี๋ยว นี่ไง มันแซงนะครับ มันแซง มันแซงนะครับผม
นี่ครับ มันแซงขี้กระตือครับ
มันแซงขี้กระตือ อุ๊ย เดี๋ยวมันจะเจอแล้ว มันจะเจอแล้ว อุ๊ย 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 ลุ้น ลุ้น อุ๊ย หนามเยอะ หนามเยอะมากเลย อุ๊ย หนาม
หนามเยอะเหรอ
ใช่ ถ้าเจอหนามก็เจอไอ้
หนามของเขา
ใช่ โอ๊ย มันติดหนาม
มันติดหนาม
ใช่ ใช่
ไม่รู้ครับ
มัน อุ๊ย นี่ไง นี่ไง
มันจะเอาปลายนี้ครับ ไปเสียบเข้ากับอันนั้นครับ
เฮ้ย มันขาด
ใช่ ขาด เราสับไง
เออ ใช่ เดี๋ยว
เราสับไง เอ้า จริง มันเกตนะครับผม น่าจะเป็นหัวเก่า เนาะ น่าจะเป็นหัวเก่า
ใช่ครับ สงสัยมีคนเอามาปลูก
โอ้ เอาหัวเน่าแล้ว หัวเน่าแล้ว
นะครับ
โอ๊ย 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 ดู เละเลย ขุดมาเละเลย ขุดมาเละเลย รู้ทำไงเนี่ย หัวเยอะ หัวใหญ่จัง
หัวใหญ่
หัวใหญ่ <laughs> โอ้ย ทำยังไงกินเนี่ย ตัดไปนิดเดียวเอง ตัดไปนิดเดียวเอง
ดึงออกมาครับ เอาไป ทำไปเสียบเข้านะ มันจะเอาออกมาได้ไหม
อู้ หัวใหญ่มากเลยภู โอ้ ภูหัวใหญ่มากเลย หัวใหญ่มากเลย
หัวใหญ่มาก
หัวใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
โอ้ มันหัวใหญ่มากเลย
ทำไมมันหัวใหญ่
หัวใหญ่มาก
อันนี้ขายได้เป็นกิโลเลยล่ะ
ใช่ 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 โอ้ ดู หัวใหญ่มาก เอาภูถ่ายภาพนิ่ง
โอเค
เอา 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 กลับไป เอา
เดี๋ยวลุงก็ตกหรอกจ้า
นี่ก็ได้มันแล้วนะครับผม ดูครับ ผมสับขุดไม่เป็นครับ เสร็จแล้วปะ กันกลับปะ
ไป กลับบ้าน
กลับปะ กลับไป เดิน ไป ไป ไปเพ่งเดินเลยลูก ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ได้มันแล้วนะครับ ก็กลับกันแล้วนะครับ มันอยู่ตรงคันเหมืองครับผม มันขุดยากครับ มันขุดยากเพราะว่ากลัวคันเหมืองเขาจะพังด้วยครับ ก็เลยต้องขุดเอาเท่าที่เอาขุดได้นะครับ
นี่ครับ มันแบกจนหนัก
ใช่ เลย แบกจนหนักเลยเนาะ แบกจนหนักเลย ป้าเพ็งโบกมือบายบายท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
บายบาย
บายบาย บายบายท่านผู้ชมนะครับ